กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ Beyond Wealth Daily นะคะที่จะมีการอัปเดตข่าวสารการลงทุนรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดย Beyond Strategy Wealth Team ค่ะ การประกาศ Earning ของ Alphabet Google นะคะก็หลังตลาดหุ้นอเมริกาปิดก็ถือว่าออกมาดีแล้วก็ดีกว่าที่คาดไว้ด้วยนะคะโดยราคาหุ้นก็เลยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Bottom Line ที่ถือว่าออกมาได้ดีและรวมถึง Guidance นะคะที่บ่งชี้ถึงการเติบโตในระยะถัดไปก็อาจจะสวนทางกับ AMD นะคะที่รายได้ออกมาอาจจะไม่ได้ดีนักต่ำกว่าคาดการณ์ก็เลยกดให้ราคาหุ้นเนี่ยร่วงไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ค่ะหุ้น Big Tech นะคะที่ Market Cap เนี่ยรวมกันกว่า สิบสอง trillion นะคะก็จะมีการประกาศในสัปดาห์นี้และวันนี้จะเป็นคิวของ Meta แล้วก็ Microsoft นะคะซึ่งจากที่อัปเดตไปค่ะสำหรับ Low Bar Earning Expectation นะคะที่ก็เลยทำให้เชื่อว่าโอกาสที่จะเกิด positive surprise เนี่ยถือว่าค่อนข้างมากแล้วก็จะเป็นปัจจัยผลักดันให้ตลาดหุ้นค่ะหรือว่าราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปจนถึงปลายปีนี้อีกทั้งหากเรามาดูในเรื่องของ seasonal นะคะก็จะพบว่าในเดือนพฤศจิกายนค่ะเป็นเดือนที่ตลาดหุ้นเนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีนะคะจากสถิติตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามเดือนนะคะที่ performance ดีที่สุดในปีนะคะโดยเฉพาะในปีที่มีการเลือกตั้งค่ะ ถือว่าผลตอบแทนของเอ่อการลงทุนในตลาดหุ้น ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะประกอบกับตัวของ Citi Economic Surprise ค่ะก็ support แนวโน้มของตลาดหุ้นขาขึ้นนะคะล่าสุดค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทำ New High นะคะตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้เชื่อว่าโอกาสที่ตลาดหุ้นสหรัฐจะไปต่อถือว่ามีค่อนข้างสูงนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะความไม่แน่นอนจากการเลือกตั้งนะคะในอีกห้าวันข้างหน้าอาจจะทำให้เกิดการย่อตัวของตลาดหุ้นได้นะคะซึ่งเรายังคงแนะนำสำหรับการ Buy on Dip นะคะที่เชื่อว่าดัชนีณสิ้นปีค่ะจะสูงกว่าระดับปัจจุบันค่ะ นอกจากนี้ค่ะสหรัฐก็มีการรายงานตัวเลขโจมนะคะหรือว่า job demand ที่ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ที่ประมาณ แปด ล้านตำแหน่งแต่ออกมาเพียง เจ็ดจุดสี่ ล้านตำแหน่งนะคะต่ำสุดในรอบ สี่ ปี โดยความต้องการด้านแรงงานค่ะลดลงในหลายอุตสาหกรรมโดยเฉพาะในกลุ่มของภาคบริการนะคะ Service เช่นกลุ่มของ Healthcare อีกทั้งมีการเลิกจ้างค่ะหรือว่าการ layoff เนี่ยมากสุดตั้งแต่มกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ หนึ่งจุดแปดสาม ล้านตำแหน่งในขณะเดียวกันค่ะการลาออกโดยสมัครใจเนี่ยลดลงมาที่ สามจุดศูนย์เจ็ด ล้านตำแหน่งก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าความมั่นใจที่ความมั่นใจของคนอเมริกันนะคะมีความมีการลดลงที่จะสามารถความมั่นใจเขาเนี่ยลดลงในการสามารถในความสามารถที่จะหางานใหม่ได้ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้มั่นใจมากนักค่ะ และจากตัวเลขดังกล่าวนะคะก็สะท้อนมาที่ภาคแรงงานสหรัฐก็ถือว่ามีการผ่อนคลายที่มากขึ้นนะคะไม่ได้ tightening หรือว่าตึงตัวเหมือนช่วงก่อนหน้าโดยอัตราเอ่อเขาเรียกว่าตำแหน่งงานว่างต่อคนงานที่ว่างนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อหนึ่งนะคะซึ่งก็น้อยกว่าช่วงโควิดที่ตลาดแรงงานถือว่าตึงตัวมากอยู่ที่ประมาณ สองต่อหนึ่ง ก็จะเป็นการสะท้อนว่าค่าจ้างอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องจ่ายแพงนะคะเงินเฟ้อค่าจ้างก็อาจจะลดลงมาโดยตัวเลขที่ชะลอตัวลงมาค่ะส่วนหนึ่งก็ยังมาจากการสไตรค์ของคนงานใน Boeing แล้วก็เฮอริเคนที่ซัดเข้ามาสองลูกนะคะ ก็จะทำให้เห็นว่านักเศรษฐศาสตร์ตอนนี้เนี่ยเขามองว่าอาจจะมีความแตกต่างในจากตัวเลขแรงงานจากเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่อนข้างมากนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ บลูมเบิร์กเขาก็คาดการณ์ว่าอัตราการว่างงานค่ะในวันศุกร์นี้ที่จะประกาศนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนนักเศรษฐศาสตร์เขาคาดว่าที่น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะคงที่นะคะ ก็อาจจะยังคงเป็นตัวสะท้อนถึงการจ้างงานที่ยังแข็งแกร่งของสหรัฐอยู่ค่ะ โดยจะพบว่าตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะ มี consumer confidence นะคะ ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงมากสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แตะที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ด สูงกว่าคาดการณ์ ซึ่งจากการสำรวจค่ะ เขาก็มองว่าเขาเอ่อคนอเมริกันเนี่ยเชื่อมั่นในเศรษฐกิจอเมริกาที่เชื่อว่าจะฟื้นตัวได้ดีเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีกทั้งแนวโน้มของรายได้ก็เชื่อว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะนำมาสู่การใช้จ่ายการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ซึ่งส่งผลบวกต่อ จี ดี พี ของอเมริกานั่นเองค่ะ ทั้งนี้ค่ะวันนี้ค่ะจะสหรัฐจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี นะคะ ซึ่ง Consensus ก็ออกมาบอกว่าชี้จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจากเดิม สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ Bloomberg Economist เนี่ยมองว่าน่าจะเร่งตัวขึ้นถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใกล้เคียงกับ จี ดี พี Now นะคะ ที่อัปเดตไปก็คือ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยปัจจัยที่ทำให้เชื่อว่า จี ดี พี จะขยายตัวค่ะ ก็จะมาจากการบริโภคที่แข็งแกร่งนั่นเองนะคะ แล้วก็การลงทุนที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ต้องบอกว่าเขาก็คาดการณ์ว่าโมเมนตัมของ จี ดี พี เนี่ยอาจจะเห็นการ slow down ลงได้นะคะ ในช่วงไตรมาสสี่ และจากตัวเลขแรงงานที่ชะลอตัวลงมานะคะ ก็เลยส่งผลให้โอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ เพิ่มขึ้นโดยการประชุมในวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ยังคง support เรื่องของ stance ที่จะลดอัตราดอกเบี้ยที่ ยี่สิบห้า basis point นะคะ โดยนักลงทุนค่ะ ก็ยังคงจับตาตัวเลขเงินเฟ้อในวันพฤหัสนะคะ แล้วก็ที่เชื่อว่าจะเห็นการชะลอตัวลงมาเล็กน้อยนะคะสำหรับ พี ซี อี แล้วก็ Core พี ซี อี แล้วก็ไฮไลท์ค่ะ คือในวันศุกร์นะคะสำหรับตัวเลข Non Farm Payroll หรือการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ซึ่งเดี๋ยวเราจะมานำซึ่งเดี๋ยวเราจะนำมาอัปเดตให้ฟังเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้ค่ะ และจากแนวโน้มของการลดอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยส่งผลบวกต่อราคาทองคำนะคะ ก็ทำ new record high ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ จากแนวโน้มการลดอัตราดอกเบี้ย แล้วก็การเป็น safe haven นะคะ ที่มีความไม่แน่นอนจากทั้งการเลือกตั้งในอเมริกา แล้วก็ geopolitics ในตะวันออกกลาง ในทิศทางเดียวกับ Bitcoin นะคะ ที่ทำ new high แตะที่ระดับ เจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ค่ะ ราคาน้ำมันค่ะทรงตัวนะคะ และตอนนี้ call option เนี่ยถือว่าตัว premium เนี่ยค่อนข้างแพงนะคะ ก็อาจจะทำให้เชื่อว่า ตัวของเทรดเดอร์อาจจะไม่ได้ bet หรือว่าจ่ายแพงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันณระดับนี้ถือว่าอาจจะเป็น bottom ของตลาดได้นะคะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปค่ะ มีการปรับตัวลดลงในกรอบนะคะและเอเชียค่ะ ถือว่าผสมผสาน ทั้งนี้ค่ะ รอยเตอร์ก็มีการรายงานว่าทางการจีนค่ะจะกำลังจะพิจารณาอนุมัติการกู้ยืมเพิ่มเติมมูลค่ากว่า สิบ ล้านล้านหยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์นะคะ ในทุกๆปีค่ะ ในปีต่อๆไปนะคะ เพื่อจะทำให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็แก้ความเสี่ยงเรื่องของ หนี้สินของรัฐบาลท้องถิ่นนะคะ และรวมถึง จะทำให้ GDP ในปีนี้ค่ะ อาจจะและปีถัดๆไปเนี่ยอยู่ในเขาเรียกว่าเป็นไปตามเป้าหมายได้นะคะ โดยทั้งนี้ค่ะการประชุมสมัชชาใหญ่ของจีนนะคะ จะสิ้นสุดลงในวันที่ แปด พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็จะมีการประกาศตัวเลขของการ launch สำหรับบาซูก้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็อาจจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ